เกมเมื่อกี้นะครับที่เราเล่นกันไปนะเที่ยวที่สองแทงน้ำนะครับทีมที่ ชนะนะครับแล้วก็จะได้เดินสองขั้นนะครับนั่นก็คือทีม B
ใกล้เข้ามาแล้ว
มาเพื่อนมา
มาแล้วนะครับ
ไกลเข้ามาแล้ว ตามมาติดติดตามมาติดติด
มาเพื่อนมา
มาแล้วนะครับจากขั้นสิบสองนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็นขั้นสิบสี่
เอาละตอนนี้ทีม B ขั้น สิบสี่ ทีม C ขั้น สิบเจ็ด นะครับและทีม A นะครับขั้น ยี่สิบสาม
อ่า
และตอนนี้ถึงเวลาทอยครั้งสุดท้ายนะครับทุกทีมมีโอกาสแพ้และมีโอกาสชนะ
ครับ เออ
ถ้าสมมติว่าทีม A ไปตก ยี่สิบสี่ ตกลงมาปุ๊บคุณอาจจะแพ้เลยก็ได้อ่า
อาจจะแพ้ แต่ถ้าเกิดทีม C แพ้ถ้าทีม C แพ้ในวันนี้เฟิร์สเต็มเต็ม เฟิร์สเต็มเต็มฮะ
เออ
มันอยู่ที่ดวง
เออ
นะครับเอา
ยังโทษดวงอีกเหรอ เอามา
หนึ่ง
พร้อมครับหนึ่ง
เฮ้ย
รอดอยู่แล้วแหละ
เพิ่มอย่างเดียวก็รอด
หนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดรอดรอด
สองสามสี่ห้า
เออ
เอาแล้วไงล่ะเฟิร์สทีม A นำไปไกลแล้วล่ะครับถ้าโดนทีม B แซงไปได้อีกเนี่ยก็ไม่รอดแล้วล่ะนะเกม skill ยังลำบากโชคจะช่วยให้รอดได้ไหมล่ะเนี่ย
ทีม A เนี่ยแทบจะ ลอยลำไปแล้ว
ลอยลำแล้วชนะแล้ว
เหลือแค่ว่าทีมไหนจะโดนลงโทษระหว่าง C กับ B ทีม B ทอยก่อนเลย
อ่า
ดูว่าการทอยครั้งนี้จะแซงได้หรือเปล่าถ้าแซงก็คือมีโอกาสที่จะชนะแต่ถ้ายังไงก็ไม่แซง
ไม่แซงก็ไม่ต้องทอยเลยจบเลย
ก็จบเลยไม่ต้องทอยเลย
อ่า ต้องมากกว่าสาม
กูเชื่อใจมึงไอ้ซิง
จริงต้องมากกว่าสาม
หนึ่งไม่เอานะ
ต้องมากกว่าสามมาสิ
เอาหนึ่งขึ้นเอาหนึ่งขึ้น
ไปนะ ไป
มาเร็วนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
แค่สองเอง
เอาล่ะเฟิร์สถ้าสมมติว่า ถ้าเสมอเดี๋ยวทอยใหม่
ถอยเองไหม
เอาไงพี่การ
ไม่เอากันทอยแล้วกันถ้าถ้ามันแพ้ก็แพ้ที่กันไง
เฮ้ยไม่ได้มันแพ้มันแพ้ด้วยกัน
เขาเรียกว่าอยากอยากจะแชร์ความช้ำ
เอาละครับลูกเต๋าทอยออกมาแล้วจะออกเลขไหนแต่บุญทีม B ยังจะมีอยู่หรือเปล่าโอ้ยลุ้นเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ย
เสมอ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 
บ้านเสมอ
เสมอเสมอ
เสมอ อีกรอบอีกรอบตัดสิน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทีม B และทีม C เสมอกันนะครับ
เฟิร์สจะทอยหรือว่ากันทอย
มามา
เฟิร์สกับผมแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พี่การ
เฟิร์สบ้างอ่ะลองดู
ใครมากกว่าคนนั้นชนะเลยนะฮะ
มันแย่มาทั้งเกมมันจะไม่แย่ไปตลอดหรอก
จริง
โอ้ย
อ่ะเฟิร์สมา
เครียดอ่ะมันไม่ลงห้าหรอกเฟิร์ส
พร้อมไหมเฟิร์ส
มันไม่ลงห้าหรอก
เราจะเล่นเพย์ออฟทีม C เชิญครับ
คราวนี้โชคจะช่วยเฟิร์สไว้ได้อีกไหมลุ้นยิ่งกว่าเกมอีกนั่นเนี่ยโอ้ย
สอง ไอ้มอน
สองมายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไอ้เฟิร์ส
กระโดดกระโดดไปกระโดดไป
อ่า
มอนมอนเลย
บอล มากกว่าสองชนะเลยแต่ห้ามห้า สามได้สี่ได้หกได้
สาม สามสี่หก
สามสี่หกหนึ่งแพ้สองเสมอ ไป บอกแล้ว
อะไรกันวะ
มากันโยนกันโยนเอามากันโยน
มาด้วยกันนะพี่กัน อาซิงก่อนอาซิงไปตรงนี้นะน้องโล่งๆนะ
สาม
เอานะ
สาม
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 ไป สอง
เยอะยากว่ะ
หนึ่งสองอ่ะ
ไปได้อยู่ไปได้กันสาม
สองเสมอสามคุณแพ้ทันที
ไป ยังไม่จบฮะเกมยังไม่จบครับ
ไอ้เฟิร์สมาคนละทีไป
อ๋อออฟแพ้
ไม่ไม่แล้วมันทอยไปเรื่อยๆกูอยู่เฉยๆกูแพ้เลยถูกป่ะ
ออฟมีสิทธิ์ ใช่
กูแพ้เลยถูกป่ะ
ได้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ
เออเออ
ไม่ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
ตอนนี้ถือว่าทีม A ก็ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับสบายใจได้แล้วนะออฟแต่ทีม B กับทีม C นี่สิครับยังลุ้นกันไม่จบสักทีผูกดวงกันมาหรือยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย
เปิดมา
หนึ่งสองสาม
สามรอบต่อไปหนึ่งแพ้เลยนะ เปิดไป
หนึ่งอะโอกาสออกมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ
เอายังไงเอายังไงเฟิร์สจะยังดวงแข็งรอดจากการเป็นผู้แพ้ไปได้อีกหรือเปล่า
ไป
โอ้เฮ้ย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 
คนเราอ่ะมันไม่ซวยมาตลอดแล้ว
ม่อนต้องหกหรือสามเท่านั้น
ไม่หกก็สามม่อน แต่ถ้าหนึ่ง
ไปโดนทำโทษเลย ทอยมายังไม่ได้หกเลยมันมารอบนี้แหละไอ้หกอ่ะ
หกหรือสาม หกหรือสาม ห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคจบเกม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นะครับสรุปนะครับทีมที่แพ้วันนี้นะครับทีมบี
เอ้